ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ นันก็จะมานะคะ random เปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะ นันขออนุญาตทำหน้าที่นะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ สื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถึงทุกคนเลยเนาะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินอะไรใคร หรือไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงหรือพูดจาทำร้ายใครนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ สามารถดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีไพ่ Three of Wands นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคนที่เข้ามาฟังนะคะว่า ขอให้มีสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นรูปแบบไหนนะ สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คิดให้เยอะ คิดให้ยาว คิดให้ไกล คิดให้รอบด้าน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ การกระทำของคุณนะมีผลต่อโลกนี้เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเกิดในฐานะอะไรก็แล้วแต่ ตราบใดที่คุณยังมีความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ของคุณนะคะ กระทบกับทุกมิติและกระทบกับทุกภพภูมิ ในการกระทำของคุณแต่ละครั้งเนี่ย มันจะส่งผลไปเยอะมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่มีพลังงาน คลื่นความถี่ที่สูงอะหรือว่าคนที่แบบที่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าคนที่ไม่เคยทำร้ายคนอื่น หรือว่าคนที่แบบ ช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดอะคนเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ดิ่งนะคะ สภาวะอารมณ์ที่ดิ่งของคุณอะมันจะไปกระทบกับคลื่นมิติของเวลา แล้วก็คลื่นอะไรหลาย ๆ อย่าง ระหว่างมิติอะทำให้มิติปั่นป่วน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ขอให้คุณตั้งสติให้เยอะ ตั้งสติให้มากก่อนที่จะใช้อารมณ์นะคะ ยิ่งคุณใช้อารมณ์น้อยเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นอารมณ์ที่จะทำร้ายผู้อื่น หรือเป็นอารมณ์ที่รู้สึกแย่กับตัวเอง หรือเป็นอารมณ์ที่รู้สึกผิด หรือเป็นอารมณ์ที่รู้สึกแบบ ไม่มีค่า ยิ่งคุณส่งอารมณ์เหล่านี้ขึ้นไปข้างบนมากเท่าไหร่อะ โลกก็จะมีความปั่นป่วนมากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะขอให้พวกคุณนะคะตั้งสติให้ดี แล้วก็คิดถึง อนาคตให้มากๆนะคะแล้วก็จะทำอะไรคิดให้ดีนะคะสำหรับคนที่เป็นคนปกติมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอ่ะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะ ขอให้คิดถึงผลที่จะตามมาให้ได้มากที่สุดนะคะ การคุมกำเนิดนะ มันไม่ได้คุมกำเนิดได้ 100% เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณกำลังอยู่ในวัยที่แบบ ไม่พร้อมที่จะมีลูกอะค่ะ ก็ไม่สมควรนะคะที่จะเริ่ม process นั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ มันอาจจะทำให้คุณนะคะ มีลูกนะคะ ก่อนที่คุณจะมีความสามารถในการที่จะรับผิดชอบชีวิตใครได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้คุณคิดเยอะๆ คิดให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสภาวะที่แบบ one night stand หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวที่ไม่ได้คิดจริงจังอะไรอะค่ะ ก็ขอให้คุณน่ะ คิดให้ไกล คิดให้กว้าง คิดให้เยอะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพลาดมาแล้วอะค่ะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องมีแผนสำรองนะคะ แล้วการจบชีวิตเด็กอะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด นะ เพราะว่า ถึงทางวิทยาศาสตร์หรือทางอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเชื่อ เขาจะบอกมาว่าเด็กอะค่ะแบบยังไม่มีความผูกพันเพิ่งเกิดเพิ่งเป็นตัวอ่อนเพิ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีความรู้สึกอะแต่ในความเป็นจริงในทางจิตวิญญาณอะเขามีความรู้สึกตั้งแต่ลงมาอยู่ในท้องคุณแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเลือกแล้ว เพราะในทางจิตวิญญาณนั้นน่ะ ทุกดวงจิตวิญญาณนะคะ มีความรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเมื่อเขาลงไปแล้วอ่ะมันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึก มันมีภารกิจของคนแต่ละคนที่จะต้องไปทำเพราะดวงจิตแต่ละดวงจิตอ่ะเวลาที่จะลงไปเกิดนะคะ เขาจะมีภารกิจของเขามาว่าเขาเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือว่าเขาเกิดมาเพื่อชดใช้ในเรื่องไหน หรือว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วคุณแต่ละคนที่เข้ามา ก็จะมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างในการผูกมัดตัวคุณไว้อะ และเงื่อนไขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อให้คุณทำงานด้านจิตวิญญาณเหมือนกัน แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของคุณอะ จะแตกต่างกันไปนะคะ มันจะแตกต่างกันออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะขอให้คุณนะเดินในหนทางของตัวเองจะทำอะไรมีสติคิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบ เพราะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กระทบกับคุณอ่ะ มันกระทบกับทุกอย่าง นะคะ มันกระทบกับทุกอย่าง มันกระทบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันกระทบไปเป็นวงกว้างไปหมดเลยนะ อารมณ์ของคุณนะคะ ขอให้คุณทำอารมณ์ที่เป็นความรักความเมตตาและความเข้าใจตัวเองและความเข้าใจคนอื่นให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอารมณ์นี้มากที่สุดนะคะ คุณน่ะจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ แล้ววินาทีแห่งการชดใช้ของคุณน่ะมันจะเหลือสั้นลงและมันจะเหลือน้อยลง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่า คิดให้ดี คิดให้เยอะ คิดให้มาก ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรอะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอายุยังไม่ถึงแบบ ยังไม่มีประสบการณ์มากพอค่ะ ลองถามผู้ที่มีประสบการณ์ดูก่อน ผู้ที่มีประสบการณ์ในที่นี้ก็คือผู้ที่มีประสบการณ์และสามารถใช้ชีวิตของตัวเขาเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ผู้ที่มีประสบการณ์แล้วไปทางไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องได้รับคำปรึกษาจากคนเหล่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบกรับเรื่องต่างๆไว้คนเดียวค่ะ เรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่าแบบมันยากที่จะยอมรับ มันยากที่จะอธิบาย หรือว่ามันยากที่จะพูดคุยกับใครนะคะ ตอนนี้โลกมันกว้าง คุณสามารถที่จะมองหาคนที่แบบแมทช์พลังงานของคุณ หรือว่าคนที่แบบทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย หรือรู้สึกได้ว่า เขาเป็นคนที่สามารถปรึกษาได้ หรือเขาเป็นคนที่คุณสามารถที่จะยอมรับได้อะนะคะ แต่เราจะบอกไว้ก่อนนะ โลกกว้าง คนที่รู้มีเยอะ แต่คนที่รู้จริงหรือสามารถที่จะทำได้จริงนะคะ มีน้อย และแต่ละคนนะคะ มันจะเหมือนกับแบบ มันจะมีครูที่แตกต่างกันออกไป เพราะคนแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็ขอให้เลือกให้ดี แล้วก็เข้าใจตัวเองให้เยอะ เข้าใจตัวเองให้มากนะคะ เวลาที่เครียดนะคะ ก็ให้หายใจก่อนนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ให้ลึกๆก่อน แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะว่าขอให้เจอคนที่ทำให้คุณอะ เห็นทางออกได้และสามารถปรึกษาเขาได้และสามารถที่จะไว้ใจเขาได้ แต่คุณจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องทำในเวลาที่ สภาวะจิตใจของคุณอะไม่ได้อยู่ในอารมณ์โกรธเกลียดหงุดหงิดแค้น ไม่ได้อยู่ในอารมณ์น้อยใจเสียใจ ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่แบบกล่าวโทษใครอะแต่เป็นอารมณ์ที่แบบ โอเคเราโอเคทุกเรื่องมันเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราหาทางออกแล้วเราจะได้คำตอบ นั่นแหละค่ะ คุณต้องอยู่ในอารมณ์นั้นให้ได้อะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณนะตั้งสติดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนคุณนะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากปรึกษานะคะ สามารถปรึกษาได้นะ แต่ว่าแนนไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าจะปรึกษาอะไรหรืออยากรู้อยากอะไร มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ที่ LINE @la333 นะคะ ถ้าเกิดว่าอยาก ทำให้มันเป็น private เนาะเป็นแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะแบบส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิด ไม่มีอะไรแล้วแนนก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย